atlantis มีจริงไหมคำตอบก็คือมีจริงในงานเขียนของเปลโตฮะใครนะ คือจุดกำเนิดของ atlantis มันมาจากงานเขียนของนักปรัชญากรีกโบราณที่มีนามว่าเปลโต ในเรื่องนี้เนี่ยเมื่อประมาณ 9,000 ปีก่อนยุคของเปลโต มีมหานครยิ่งใหญ่อันหนึ่งที่ตั้งอยู่บนเกาะในมหาสมุทรแอตแลนติก มหานครอันเนี้ยมันมีขนาดใหญ่กว่าลิเบียแล้วก็เอเชียรวมกัน แถมเขายังมีเทคโนโลยีที่โคตรจะไฮเทคแล้วก็มีทหารที่โคตรจะแข็งแรงอีกด้วย มหานครอันนี้มีนามว่า atlantis ครับ แต่ว่าอยู่ดีๆมาวันหนึ่งด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้ atlantis ตัดสินใจที่จะบุกยึดทวีปยุโรป แล้วด้วยความที่เขาโหดมากอ่ะมันก็เลยไม่มีใครสามารถสู้กับเขาได้เลย จนกระทั่งเขาวิ่งไปเจอกับเมืองกรีกเมืองหนึ่งที่มีนามว่าเอเธนส์เมืองของคนเขียนนี่เองฮะแล้วก็ปรากฏว่าเมืองเอเธนส์แม่งสามารถต่อสู้กับ atlantis ได้อย่างไม่น่าเชื่อ สู้ไปสู้มาชนะอีกต่างหาก แต่ว่าพอสงครามจบปั๊บด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้ เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวฟ้าถล่มทำให้ atlantis จมทะเลหายไปเฉยเลย จบดื้อๆแบบนี้เลย คือในเรื่องนี้เนี่ยเปโตรเขาใช้ atlantis เป็นตัวที่แสดงให้เห็นว่าเมืองเอเธนส์สังคมในอุดมคติของเปโตรเจ๋งขนาดไหนเวลาเจอภัยพิบัติจากภายนอก แล้วที่สำคัญก็คืองานเขียนอันเนี้ยมันคือแหล่งข้อมูลหลักเพียงแค่อันเดียวที่เรามีเกี่ยวกับเรื่อง atlantis นะฮะ แล้วคือตั้งแต่ตอนนั้นจนมาถึงตอนเนี้ยยังไม่มีใครเจอหลักฐานที่ชัดเจนว่า atlantis มีตัวตนอยู่จริง ๆ เลยนะฮะ โดผมก็เซ็งเหมือนกัน แต่มันก็ยังมีค่ายความคิดที่บอกว่า หรือว่าเปลโตเขาเอาเรื่อง atlantis มาจากเมืองจริง ๆ ที่เคยมีอยู่ในอดีต ซึ่งมันก็เป็นไปได้นะฮะ เพราะว่าในโลกกรีกโบราณมันมีอารยธรรมที่เป็นมหาอำนาจทางทะเลหลายอันมาก ไม่ว่าจะเป็นอารยธรรมมิโนอันที่อยู่บนเกาะครีตหรือแม้กระทั่งเมืองเอเธนส์ที่เปลโตอยู่เองก็เป็นมหาอำนาจทางทะเลเหมือนกัน เรามาลองคิดเล่นๆกันดูนะฮะ สมมุติว่าเมือง atlantis แบบที่เปลโตพูดถึงมันมีอยู่จริง ๆ ขนาดของมันที่ใหญ่กว่าลิเบียและก็ทวีปเอเชีย มันน่าจะทำให้เราเห็นหลักฐานบ้าง ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ใต้พื้นทะเลก็ตาม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่า atlantis เป็นอารยธรรมที่มีปฏิสัมพันธ์กับโลกกรีกโบราณ เยอะขนาดที่เปลโตพูดถึงจริง ๆ ผมคิดว่าเราน่าจะเจอหลักฐานที่มันชัดเจนกว่านี้ครับ แต่ว่าทั้งหมดนี้มันก็เป็นเพียงแค่ความคิดของผมนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครมีแนวคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็ฝากมาบอกกันในคอมเมนต์หน่อยนะครับสำหรับคลิปผมไปละวู้